ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้เรื่องดับณวัดอาน การที่ใช้หัวข้อคำว่าดับ ก็เกี่ยวข้องกับการ หมดไปหรือการที่สูญเสียคนที่ เรา เกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน ก็เกี่ยวข้องถึงเรื่องวัดบางบอนวันนี้ เขตบางบอนกรุงเทพมหานคร ซึ่งผู้พูดเอง ก็ จำวันผิดวันฌาปนกิจวันนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นบุญและวาสนาก็มีโอกาส นะแจ้งข่าว ให้รับทราบก็เดินทางไปทันเหตุการณ์ ฌาปนกิจพอดี ก็ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกันนั้น ก็รู้สึกซาบซึ้งใจกับผู้ที่ เป็นญาติพี่น้อง เป็นผู้ที่วายชน ก็ดี ก็ทำให้ความรู้สึกตัวผู้พูดเอง ถึงแม้ว่าการที่เรารับความเป็นจริง นะไปพอสมควรแล้ว แต่เราก็ได้เห็นหมู่ญาติพี่น้องที่ มีความเศร้าโศกลำพันธ์ การจากไป ของพุทธบริษัทสี่ ก็จะกล่าวถึงตำนาน นะสืบเนื่องกันมาหลายสิบปีนะครับที่ผ่านมา เท่าที่เราคุ้นเคยกัน ในฐานะที่ประกอบหน้าที่ กระแสโลก ก็ได้เกี่ยวข้องกันมาสืบเนื่องตั้งแต่รุ่นผู้หลักผู้ใหญ่ ต่างๆนานาเกี่ยวข้องกันมาส่งเสริมซึ่งกันและกัน อะไรก็ตามสำหรับตัวผู้พูดเองเป็นผู้น้อย ก็เห็นสภาวะของการใช้ชีวิตโลก ซึ่งเกี่ยวข้องกันมาลึกๆแล้วเราก็อยากจะมีการ มอบหมายสิ่งที่ดีที่งาม ให้ซึ่งกันและกัน ผู้พูดเอง ก่อนหน้านี้หนึ่งวันก็ได้ไปวัดอาน วัดหลวงพ่อจันทรังสีวัดอาน นะบางปะมานะฮะ วัดแถวบางแม่ไม้ จังหวัดสุพรรณบุรี ก็ได้มีเรื่องราวอย่างหนึ่งทำให้ เขาเรียกว่า มีการ เขาเรียกรื้อถอนต้นไม้ซึ่งผู้พูดเองก็ได้ปลูกไว้เนิ่นนานหลายสิบปี ก็ตรงกันสำหรับงานฌาปนกิจวันนี้ ก็ทำให้เราได้ได้มีโอกาส นึกถึงประวัติศาสตร์ ซึ่งผู้พูดเองก็คุ้นเคยกับวัดนี้ มาหลายสิบปีซึ่งก็ใกล้เคียงกับผู้วายชน และก็หมู่ญาติทั้งหลายที่ ไปร่วมงานกันวันนี้ การที่ได้น้อมสิ่งที่สูญหายไป จากเหตุการณ์เสื่อมถอย ผู้พูดเองก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะปฏิฆะอะไร แต่สิ่งที่เราได้เห็นกันว่าความไม่เที่ยง ในความเที่ยงนั้น เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงกันว่าชีวิตมนุษย์ก็ดี และชีวิตต้นหมากรากไม้ซึ่งเราได้ไปปลูกไว้ นะหลังวัด หลวงพ่ออานหรือวัดจันทรังสี ก็ถูกเขาเรียกถึงการถึงเวลานั่นเองนะครับ เพราะว่าท่านก็อายุ ต้นไม้แก่มากทำให้ ไม่ได้รับผลผลิตใดๆนะครับ ต้นมะม่วงเป็นต้นสุดท้ายซึ่งเขาก็ตัดไปเพื่อจะใช้พื้นที่ก็ดี นะครับทีนี้เราน้อมถึงชีวิตมนุษย์เรา ผู้ที่วายชนวันนี้ ก็ตรงกันกับเรื่องราวของการที่ ต้นหมากรากไม้ซึ่งเราได้ปลูกไว้นั้นหมดเป็นต้นสุดท้ายพอดี ทำให้เราได้น้อมถึงชีวิตซึ่งกันและกัน นะก่อนหน้านี้ บรรพบุรุษเรา ก็มากมาย ที่ล้มหายตายจากกันไป นั่นคือความสูญเสียก็คือการดับไป สภาวะที่เราได้ยินได้ฟังกันสืบเนื่องกันมา การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั้น ทำอย่างไรเราจะให้ มอบหมายสิ่งที่ดีที่งามให้กันถึงที่สุด ก็คือพระธรรมคำสอนในการเกื้อกูลซึ่งกันและกันในประกอบสัมมาอาชีพ การที่เราประกอบสัมมาอาชีพนะก็มีจิตสำนึกเรื่องราวของการแบ่งปันเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะการทำประกอบหน้าที่ต่างๆเราก็รับผิดชอบหน้าที่ของเรา นะน้อมกับด้วย สิ่งที่เรามีใจให้กัน การที่เรามีใจให้กันนั้นมิใช่หมายถึงเราจะต้อง อยากได้ยึดมั่นถือมั่นใดๆแต่เรามีใจให้กันเพราะเหตุว่าเราปรารถนาดีให้กัน นะครับอะไรที่เป็นความสบายกายสบายใจ ในกระแสโลกซึ่งเราจะมอบหมาย แล้วก็มี แนวทางการ เขาเรียกฝึกฝนกำลังใจ ถ้าหากว่าเราจะฝึกฝนกำลังใจของเราเนี่ยการที่เราน้อมพระธรรมคำสอน เรื่องคำว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราก็จะเห็นกันนะครับว่าชีวิตมนุษย์เรา ก่อนหน้านี้นะเราก็จะมีคุณพ่อคุณแม่เป็นหลักเกณฑ์ เป็นเป้าหมายให้เรานั้น ได้มีศูนย์กำลังใจ นะครับคือ เอ่อเหมือนประธานหรือผู้ที่ ชี้นำอบรมได้สั่งสมบุญกุศลไว้ให้พวกเรา ได้มีการใช้ชีวิตสืบทอดกันมา ถึงณปัจจุบันอย่างนี้ พอถึงปัจจุบันอย่างนี้เนี่ยเราก็จะมี เรียกรูปแบบหรือต้นแบบของเรานะคือเรียกว่าสามารถจะให้ ทายาทของเรานั้น เรียนรู้แล้วก็มีการน้อม ตักเตือนตัวเอง และก็เข้าสู่การแก้ไขพัฒนาใจนะครับ การที่ผู้พูดได้ไปร่วมงานต่างๆนานาก็มากมายนะครับ แต่จิตสำนึกผู้พูดเองนั้น ก็ได้มีการน้อมกำลังใจซึ่งเราได้เห็น ผู้ที่สูญเสียไปสืบทอดกันมา เราก็จะใช้กำลังใจของเราอุทิศส่วนกุศลของเรา ให้ท่านทั้งหลายที่ได้เกี่ยวข้องกันนั้น จงเจริญตามกำลังใจแต่สิ่งที่ผู้พูดมี แล้วก็ปรารถนาดีนั้นก็มอบหมายให้ไปนะครับ คือสิ่งที่ได้เกี่ยวข้องกันเนี่ยมนุษย์เราจะเป็นฝ่ายมิจฉาก็ดีฝ่ายสัมมาก็ดี ผู้พูดเองก็ไม่ได้ปฏิเสธหรือว่าปฏิฆะ ว่าต้องแยกแยะว่าเราการไปร่วมงานแล้ว บุคคลที่ไปร่วมงานนั้นจะรู้จักหรือไม่ก็ตาม ก็จะอุทิศส่วนกุศลไป ส่วนที่เราที่มักคุ้นกันนั้นก็ถือว่าเป็นกรรมร่วมกัน ส่งเสริมกันในกิจกรรมที่สืบทอดกันมา เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการอุปถัมภ์ค้ำคูณ เป็นผู้ที่มีคุณต่อกันก็จึงได้น้อม กำลังใจลึกซึ้ง พอสมควรนะครับ ด้วยเหตุของการที่เราเป็นพุทธบริษัทสี่นะครับ เราก็จะใช้ หลักเกณฑ์ของศีลสมาธิปัญญาและก็จิตใจอันบริสุทธิ์ที่จะมอบให้ โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ก็คือเรื่องของ สิ่งที่เราน้อมกำลังใจนั่นเองนะครับ เพราะนั้นการที่ผู้พูดเองก็ได้ใช้ชีวิตสืบทอดกันมาก็เข้าสู่สูงวัยเช่นเดียวกัน จะเห็นว่าการที่เราได้ยินได้ฟังนะฮะ พิธีกรได้บอกกล่าวแนะนำ นะก็เห็นว่า มีคุณสมบัติมากมายในการที่จะบอกกล่าวประวัติศาสตร์ ของมนุษย์ผู้วายชนนั้น แต่ด้วยความ <coughs> ด้วยความเป็นจริง ผู้พูดเองก็มองว่าการที่เรา น้อมกำลังใจนั้น ก็จะมีอานุภาพมากมายทีเดียว มนุษย์เราเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราจะใช้ชีวิตกันเนี่ย ในพระรัตนตรัยเราไปพบครูบาอาจารย์นั้น จำเป็นและสำคัญมากๆก็คือเรื่องของการที่ มีที่ยึดเหนี่ยวทางใจนะครับ ถ้าหากว่าเรามีที่ยึดเหนี่ยวทางใจเนี่ยเราจะเข้าสู่การเข้าใจธรรมชาติของชีวิต การที่เราจะต้องเกี่ยวข้องกับสังคมนั้น ก็มากมายจะเป็นหญิงเป็นชาย สิ่งที่เราต้องเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับตอนวัยเด็กๆนั้นเราก็สัมพันธ์กับญาติพี่น้อง เพื่อจะเรียนรู้วิถีการใช้ชีวิต สร้างเหตุปัจจัยสี่มาดำเนินชีวิตกัน แต่แล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราก็จะเห็นว่ามีทั้งเรื่องราว ที่ถูกใจ และไม่ถูกใจซึ่งกันและกัน แต่เราจะเห็นได้เป็นส่วนมากนะครับที่เห็นว่าเมื่อถึงกิจกรรมการสูญเสียไป เหล่านี้ นะจะเห็นว่ามีแขกเหรื่อคู่คนเข้ามา ในร่วมงานนั้น ก็จะเห็นว่าญาติพี่น้องหรือคนที่เคยปฏิฆะซึ่งกันและกัน บางทีก็ร้องห่มร้องไห้กันนะครับ เพราะเนื่องจากว่าสิ่งเหล่านี้ คนเราจะมีดีมีร้ายแค่ไหนก็ตาม แต่เมื่อถึงเวลาต้องพัดพรากจากกัน ก็จะมีความรู้สึก เหี่ยวแห้งหดหู่ ที่เกิดขึ้นนะครับเกิดสลดระลึกถึง อาจจะดุจะบ่นจะมีเรื่องราวของการที่ มากบ้างน้อยบ้างก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นการที่พระพุทธได้หยิบเรื่องราวของการดับไปนี่ก็หมายถึงว่าขอให้เรา น้อมพระธรรมคำสอนนั้นเอามาพิจารณาบ่อยๆ การดับหมายถึงการสูญเสียที่ไม่สามารถจะกลับคืน เข้ามา ให้เหมือนเดิมได้ ในรูปธรรมก็คือร่างกาย ในนามธรรมก็หมายถึงจิตใจ ซึ่งมีการถ่ายถอนออกไป ถ้าหากว่าจิตใจของเราเนี่ยปล่อยวางหรือถ่ายถอนได้ ก็คือดับเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วเมื่อร่างกายดับหลายท่านหลายดวงวิญญาณหลายจิตใจ ก็ไม่สามารถจะดับตามนะครับ โดยปกติถ้าหากว่าเราไม่ได้ฝึกฝนไว้ ถึงแม้ว่าร่างกายนั้นจะหมดเวลา แต่ตัวจิตใจนั้น ก็ยังไม่ได้สลายไป ก็ยังมี แหล่งที่ไปจุติใหม่ เหตุที่มีจุติใหม่นั้นก็เรียกว่าสั่งสมบุญกุศลไว้มากน้อยแค่ไหน ก็จะสามารถ เดินทางไปสู่หนทางการจุติ ทันที หรือขณะที่เรา สละร่างไปแล้ว จิตใจของเราก็จุติทันที นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองเราก็ได้ยินได้ฟังกันมาตาม ครูบาอาจารย์บอกกล่าวก็ดี ตามที่เราได้เรียนรู้ก็ตามเนี่ยนะครับ แต่สิ่งต่างๆนั้นเราก็ต้องเข้าใจเรื่องของพระธรรมคำสอน ที่มีหัวข้อว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เหล่านี้ผู้พูดเองก็ได้ยินได้ฟังนะสืบเนื่อง จากพระธรรมคำสอนด้วยจากพระคุณเจ้าด้วย หัวข้อเนี่ยทุกข์เนี่ยนะคำว่าทุกข์เนี่ยในกระแสโลกก็คือความไม่สบายกายและไม่สบายใจ แต่ในกระแสธรรมเขาจะเน้นเรื่อง อาการที่เราจะดับยุติการเกิดวนเวียนได้อย่างไร ทุกข์ใหญ่คือทุกข์ต้องเกิดนะครับ ทุกข์ต้องเกิดมามีรูปร่างกาย แล้วก็ต้องเรียนรู้ประสบปัญหามากมาย ผิดหวังสมหวัง บกพร่อง เฟื่องฟู แล้วก็มีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นทายาท และก็สังคมต่างๆ แล้วก็เกิดแรงเขาเรียกปฏิฆากัน แล้วก็เกิด เขาเรียกยินดีซึ่งกันและกัน เหล่านี้ก็ทำให้เราครอบงำกำลังใจพวกเรา ทำให้เกิดมีภพชาตินะ มีวัฏฏะสงสารเกิดขึ้น จะเห็นว่าสิ่งที่เราอาจจะค้นคว้าการถ่ายถอนนั้น แนวทางด้านปัญญานั้นจะเห็นว่าเราจะต้องเข้าใจ ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้เรื่อง ออกจากวัฏฏะสงสารนั้น ก็คือสิ่งที่คลายทุกข์หรือถ่ายถอนทุกข์ที่ใจของเรานะครับ เพราะถ้าหากว่าเราเนี่ยมีการถ่ายถอนถ่ายถอนทุกข์ ทางใจของเราเนี่ย นั้นเป็นหัวข้อแต่ถ้าหากว่าเราน้อมเจริญสติระลึกเข้าไป จนเบื้องต้นเราสามารถรู้จักได้นะครับว่าหัวใจของเรา ก็คือจิตดวงหนึ่งซึ่งยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตัวเราเอง นะครับจนกระทั่งสู่การปรุงแต่งต่างๆ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีร่างกายของเราเราก็จะมีการปรุงแต่ง ว่าร่างกายนี้ ความรู้สึกนึกคิดในร่างกายนี้เกี่ยวข้องกับตนเกี่ยวข้องกับผู้อื่น เกิดความยึดมั่นถือมั่นก็เสพอารมณ์ต่างๆทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น ทางกายสัมผัส ก็เหล่านี้ที่เราได้ แจกเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่า เพื่อเราจะนำไปหาจิตใจของเราให้รู้ว่าจิตใจของเรานั้น มีภาวะการยึดมั่นถือมั่นในร่างกายเรามากน้อยแค่ไหน ถ้าหากว่าเราฝึกฝนอบรมแล้วนะติดตามจนเราพบเราเจอ ว่าจิตใจของเรามีสภาพการยึดมั่นถือมั่น ก็มีสภาวะนะเมื่อแรงกระทบทุกทวารทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็เข้าไปถึงจิตถึงใจของเราจนเกิดสภาพ พอใจไม่พอใจอย่างนี้ จะเคลื่อนไหวไปสู่การปรุงแต่งด้านความนึกคิดต่างๆถ้าเราเห็นอย่างนี้นะเราก็เรียกว่าเราก็เข้าสู่แนวทาง ของการแก้ไขความทุกข์ทางใจของเรานะครับ ถ้าเราจะถ่ายถอนการยึดมั่นถือมั่นไม่อยากจะเวียนว่ายตายเกิดอีกนั้น เราก็ต้องมีการฝึกฝนอบรมตัวเองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ด้วยการเจริญสติปัฏฐาน นะครับรู้จักสิ่งที่เป็นกายรู้จักสิ่งที่เป็นใจ รู้จักสิ่งที่เป็นร่างกายนั้นเสื่อมโทรมเปลี่ยนแปลงถึงที่สุดก็ล่มสลายไป รู้ว่าสิ่งที่เกิดที่ใจนั้น เกิดความ ปรุงแต่ง ใดๆที่ ที่เข้ามาทางทวารกายทุกส่วน ถ้าใจของเราเกิดนั้นก็แสดงว่าเรายังมีตัวตนของเรายึดมั่นถือมั่นอยู่ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะพิจารณาหรือเข้าไปติดตาม พบเจอว่าในใจของเรา ไม่สะดุ้งสะเทือนไม่ยึดมั่นถือมั่น ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็จะเข้าสู่กระแส ออกจากวัฏฏะสงสารก็คือพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดกัน นะสิ่งที่เราพุทธบริษัทสี่เนี่ย มีความฝึกฝนอบรมตัวเองกันมานะฮะ มีการเรียนรู้เรื่องกตัญญูเรียนรู้เรื่องทำหน้าที่ เรียนรู้เรื่องการให้อภัย แล้วก็เรียนรู้เรื่องการมอบหมายส่งเสริมชีวิต ต่างๆนานาเหล่านี้ เราจะเห็นว่า เราก็สัมพันธ์กัน สิ่งที่เราใช้ชีวิตในกระแสโลกเราก็สามารถที่จะใช้ชีวิต ควบคู่กับกระแสธรรมนะครับ เท่าที่ดูเนี่ย กิจกรรมต่างๆพวกเราจะน้อมนำ การทำกุศลเป็นวัตถุภายนอกกันมาก ส่วนที่เราจะเข้ากระแสถึงจิตถึงใจนั้น ก็ไม่ค่อยจะสนใจที่จะกระทำกัน นะควบคู่กันไปนะครับ จะเห็นว่าเราใช้ ชีวิตแล้วเราก็ไปติดสัมพันธ์นะกับสามีภรรยาลูกลูกลูกหลาน แล้วก็สิ่งที่เป็นหน้าที่ทางโลก เป็นเหตุปัจจัยสี่แล้วติดอกติดใจนะครับ เหล่านี้นะครับเขาเรียกการยึดมั่นถือมั่น นะถ้าหากว่าเราคลายการยึดมั่นถือมั่นนะครับ เราก็จะเข้าใจนะครับเรื่องราวของสัจธรรม นะครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะไปร่วมงาน ซึ่งกันและกันก็ต้องขอขอบใจน้องๆ ที่ได้มีการติดต่อถามไถ่ ก็เหลือเวลาอีกนิดเดียวนะสักสองชั่วโมง ประมาณนี้ชั่วโมงเศษๆด้วยซ้ำ ผู้พูดเองก็ต้องรีบกุลีกูจอเพื่อจะไปร่วมกิจกรรมการพัดพรากจากกันหรือการส่งท้าย อาชีวิตนะครับที่ได้มีการ สูญเสียชีวิตหรือเป็นครูให้เราได้ดูได้เห็น ว่าการที่มีชีวิตนะได้ประกอบกิจกรรมหน้าที่ กันแล้วถึงการถึงเวลาก็พัดพรากจากกัน ถึงเหล่านี้เองนะก็ทำให้ ผู้พูดเองก็มีพลังที่จะต้องขวนขวาย เคลื่อนไหวตัวเองไปร่วมงาน ก็ได้น้อมนะอุทิศบุญกุศลต่างๆให้กับผู้วายชนไป ให้กับหมู่ญาติทั้งหลายนะครับที่เราได้เกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน เหล่านี้นะลูกหลานของเราก็ตามเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลูกหลานของเราเนี่ยมีโอกาส ได้เรียนรู้นะสัจธรรมต่างๆก็จะฝึกฝนกันนะครับว่าการที่เรา มีคุณพ่อคุณแม่เราก็มีการ ปุจฉาเสวนาแล้วก็โมทนายินดี สร้างบ้านของเรานะครับให้มีความสุขภายนอกมีความสุขภายใน โดยที่ไม่ต้องเอ่อมากมายก็ได้ ให้เราพอเพียงให้มีเมตตาต่อกัน แล้วก็เรียนรู้การแบ่งปัน เรียนรู้การถ่ายถอนการยึดมั่นถือมั่น ตามตำนานนะผู้พูดเอง มีหลักเกณฑ์ประจำใจก็คือเรื่องของการสร้างห้องพระประจำบ้าน ห้องพระประจำบ้านเนี่ยนะครับจำเป็นต้องสะอาดสะอ้าน เมื่อสะอาดสะอ้านแล้วเนี่ยเราก็มาน้อมดูกายวาจาใจของเราควบคู่กับห้องพระของเราด้วย ถ้าห้องพระเรายังไม่สะอาดหรือสะอาด แล้วก็มาน้อมดูตัวเรา ว่าเรานั้นบูชาพระ พระรัตนตรัยเนี่ยนะครับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาและครูบาอาจารย์ เหล่านี้นะครับเป็นเครื่องตักเตือนตัวเรา ว่าเรานั้นใช้ชีวิตด้วยความประมาทหรือไม่ ถ้าเราใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทเราก็ต้องใช้ชีวิตหน้าที่ ของเรานะครับ มนุษย์เราเนี่ยเราจะไปใส่ร้ายหรือประณามกันเนี่ยมันก็ ต้องละต้องวางต้องเว้นเพราะเนื่องจากว่าแต่ละบุคคลนั้น ย่อมมีกรรมวิบาก สืบทอดกันมานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการทดสอบกำลังใจ นะครับ จะเห็นว่าบางครั้ง หลายท่านหลายคนซึ่งเป็นคนสัมมาทิฏฐิ แต่ก็จะโดนสิ่งที่โดน เขาเรียกเบียดเบียนด้วยกายด้วยวาจาจาก มวลมนุษย์พุทธบริษัทสี่ด้วยกัน ก็เป็นได้ เหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นการทดสอบกำลังใจนะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าเรานั้น อาจจะปฏิฆะและก็ จองกรรมจองเวรกันนะครับเพราะนั้น เราจะไม่จองกรรมจองเวรแต่เราจะเรียกตั้งหลักนั่นเองนะครับ ตั้งหลักเพื่อจะสร้างกำลังใจของเราให้เกิดความเข้มแข็งมากขึ้น นะครับ นั้น <coughs> เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยนะครับต้องช่วยกันนะฮะส่งเสริมอุปถัมภ์ค้ำคูณสืบทอด เมื่อเรารู้เรื่องราวต่างๆเราก็พร้อมที่จะสละเวลา แล้วก็สละแรงกายแรงใจของเรานะครับ เพื่อจะไปสู่การพิจารณาและก็ส่งท้าย อาชีวิตของกันและกัน คำพูดที่เราบอกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานั้น เราก็ได้มีโอกาสได้พิจารณากันในวันที่เรา ไปร่วมสวดก็ดีหรือจะไปฌาปนกิจก็ดีนะครับ จะเห็นว่าทุกอย่างนั้น เขาเรียกต้องวางมือโดยธรรมชาตินั่นเองนะครับ ก็พูดกันมานะฮะเรื่องการดับนะสถานที่เนี่ย ไปกิจกรรมวัดบางบอนก็ดีแต่ด้วยเหตุของความ น้อมถึงวัตถุก็คือวัด อ่านหรือว่าจันทรังสีว่าต้นหมากรากไม้ซึ่งเราก็ปลูกมาสามสิบกว่าปีที่ผ่านมา ก็ถูกเขาเรียกตัดไปนะครับก็ไม่ได้ปฏิฆะ แต่เราจะกล่าวว่าเมื่อถึงการถึงเวลามนุษย์เราก็ต้องล่มสลายสูญเสียชีวิตไป ต้นหมากรากไม้ก็ถึงการถึงเวลาก็ต้องถูกโค่น ถูกตัดหรือล้มหายใจจากกันไปเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเหล่านี้ก็ได้พูดจากันพอสมควรก็ขอน้อมนำนะครับ คุณงามความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวง มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่นั้นจงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ